อันนี้จะลอง ทำเทสลองราคาของอะโวคาโด เนี่ยแต่ราคาอยู่ตรงนี้ ราคาดกมากเลยได้ไปถ่ายหรือยังเนี่ย นี่
ยังเลย
ยังเลย
เนี่ยจังคัดโอ้ดกมาก
พาไปชมหน่อยครับ
โอ้โหมีทุกสายพันธุ์ ราคา
ทำได้ที่บ้านทำ
บาง อันนี้จะแพงที่สุดนะครับ นี่
ต่างกันยังไงเอ่ย
ส่งโลละ100 กว่านะครับ
เนี่ยโลละ100 กว่าต้นนี้เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
ต้นนี้น่าจะตก มาหลักหมื่นเหมือนกันนะแค่นี้
ราคาดีกว่าทุก
นะอย่างนั้นนะ
ลำไยอีกลำไยเราขึ้นเดี๋ยวลงนี่
ครับ ไม่ได้หวังขนาดนั้นนะหวังว่าโลละ50นี่ก็พอแล้วแต่ก็เอา เขาตั้งราคาไว้อย่างนั้นก็เลยอย่างนั้น อันนี้ตรงนั้นนะครับ
มันจะดูแลง่ายกว่าทุเรียนนะใช่ไหม
อืม
ครับดูแลกว่าง่ายกว่าครับ
นี่แหละ
ดูดีกว่า
ความเสี่ยงน้อยกว่า
มัน โลกไม่
อันนี้ก็ทำสระตรงนี้แล้วก็ทำท่อลงไปฝั่งโน้น ต้นมันเลยครับ ต้นนี้ว่าต้นมันโทรมหน่อยเราก็ตัด คืออันนี้คือทำเงินไปแล้วสองต้นทำเงินแบบมหาศาลแล้วแล้วก็ ทีนี้เขาแบบ
กล้าพูดว่ามหาศาลเลยนะ
ไม่ดีก็
นี่เยอะ ถูกแล้วด้วย
อันนี้
อันนี้อันนั้น
เ
อะไรนะ
นี่อะไรครับ
เทียนเพาะ
อ่า
ฮะ
อันนี้เทียนเพาะอันนี้
มันเพราะไอ
อันนี้สุกแล้วใช่ไหม
ครับยังครับว่าต้องไปให้มันนิ่มหน่อยแต่เนื้ออร่อย
ต้องไปบ่มมา
ครับพันธุ์นี้อร่อยมากเดี๋ยว
เนื้อละเอียด
เกิดมายังไม่เคยกินเลย
ถวายไปเลย
เนื้อละเอียด
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะ
โอ้อันนี้ลูกสวยท่านนะ
เก็บถวาย อ๋อ
ลูกใหญ่
พอท่านมาสวยใช่ไหม
ใช่
งั้นผมถวายท่านครึ่งต้นแล้วกัน
กี่ต้นนะอ๋อกิ่ง
ผมจองไว้ก่อนเอา
เอา
ท่าน
เอากิ่งนี้นะ
ผมถวาย
โอ้สาธุสาธุ
ครับผมถวายกิ่งนี้แล้วกันกิ่งนี้ผมจะขาย
พระอาจารย์ให้พรเลยแล้วกัน
ครับ จะได้บอกแม่บ้านได้
วาจันนาสี เนสเนจังวุฒ อาปจจัตตารโอธรรม วัฏตันติโนสุขัง ภาลัง
ส่งที่ไหนครับ
ครับ
ส่งที่วัดไหน
พุทธรักษาธรรม
ที่อยู่
เดี๋ยวท่านจะ
รักษาสังฆรักษาสัทธาโสถีพระวันตุ
ส่ง
เขาตัดได้ ทับจริงบ่
ไม่ผมถวายคือเก็บถวาย
อ๋อ
คือพอมันสุกมาแล้วก็
ปึ๊บ
ตัด
โอ้โห
ถ่ายรูปภาพนี้ มาอาจารย์ใหญ่ เอาเลย
อ๋อลูกก็ถวายที่ไหว
เอาได้ทำที่จะ
เดี๋ยวเลยครับบันทึกวิดีโออยู่ครับ
พอเพียงครับผม ไม่รู้จักคนธรรมดาเนี่ยคนมาต้อนรับใครง่ายๆคนไหน
เดี๋ยวที่อยู่ เดี๋ยวส่ง
ก็ประมาณเดือน
ขอให้สุกให้สุกเลยถามที่อยู่เลยแล้วก็ส่งเลยเขาเก็บแล้วก็เก็บส่งเก็บ
เข้าพรรษานี่
ครับครับ
ส่งไปเลย
อ่า
ส่งมา
ต่อครับเนี่ย เป็นไงแล้วโอ้พวกนี้เป็นสดต่อยอดเนาะ
อันนี้รอ
อันนี้คือรุ่นที่เรา
เขา อันนี้พันยาวมากนะ
ตัด
อันนี้แหละที่เล่าให้ฟังว่าเอาเขาปลูกเป็นแถวนะครับแล้วก็ปลูกสับปะรดแล้วก็จะตายไม่ตายก็ปล่อยมันคือโมโหมันอ่ะ
ครับ อันนี้รุ่นแรก
ครับรุ่นแรกเขาเลยเนี่ยนี่เป็นสับปะรดพอ
อืม อืม
มาพ่นยาก็ไม่สนใจพ่นเท้ามึงตายก็ตายมันไม่ตายครับ
ไม่ได้
ก็เลยรักษาเขาไว้
แล้วนี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้
เนี่ยหายเนี่ยหายคือหาย
ก็คือกลยุทธ์เมื่อก่อนไม่ได้ใช้น้ำทีนี้เรามาปลูกเขาปลูกฝัง ปลูกต้นนี้ใช่ไหมอย่างปลูกทุเรียนลงนี้แล้วก็อันนี้ฝังไว้แค่นี้แล้วก็น้ำใส่แล้วก็จะไปไหนไปกับพระกับสงฆ์ไปอะไร
อืม อืม
อืมมัน
มันก็จะซึม
ก็ไปได้
เหมือนเป็นเขื่อนส่วนตัวให้มัน
อ๋อมัน
ครับแล้วมันรากมันก็จะมาช้อนนี้มันจะ
ครับ
แล้วคือเราทิ้งก็ได้
ครับได้กี่วันกี่เดือนกี่อาทิตย์ประมาณ
มันก็บอก ก็รอให้มันแห้งก็ได้หรือให้มันชื้นอยู่ตลอดเพราะว่าดินตรงนั้นมันจะชื้นอยู่
อ๋อ ครับครับ
อ๋อ
นี่ทีรากมันจะมาฝั่งนี้
รากมันจะ
อืมอืม
แล้วก็ความตายมันจะ ไม่ตายเลยเขาจะบอก
ครับ
ไม่ตายเลย
ชะลอความตาย
ครับ
ครับ
เหมือนกระปุกน้ำเกลือ
ครับมันจะอยู่ของมันอย่างเงี้ยแต่เราก็ใส่มาเติมน้ำให้มัน
อืม
นี้
ไม่ต้องเจาะอะไรเนาะคือใช้ความชื้นของไอ้ดิน
เพราะ โอ้ไม่ต้องเจาะ ครับอยู่ปล่อยให้มันระเหยไปให้มัน
หม้อดิน
ดินมันจะถึงดิน
เพราะเขาแล้วเอาออกปุ๊บเลยรากมันจะมาวนขาวจ้วอยู่ทั้งนั้นมันก็รอการของเขานะ
อืม
เมื่อก่อนมันไม่ได้มี
ช่วงที่มันต้นเล็กๆใช่ไหมลุง
ครับนี่ต้นเป็นถุงนี่เรามาปลูกอะครับ
ต้นมันเล็กๆอยู่ อืม
ในถุงอย่างเงี้ย
ต้องประคบประหงมมาช่วงแรก
แล้วก็ปลูกให้ติดกันเลยพอขึ้นมาแล้วก็เติมน้ำ
ครับ
พอนี้เขาเราจะหรือว่าจะมากับพระอาจารย์เงี้ยแล้วสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอาน้ำไปเติมเขาเต็มแล้วก็
โอ้
ใช
ไปพอกลับ่มาแล้วก็เปิดดู
อืม
เนี่ย เขาจะ อันนี้จะเป็น นิพันธ์บัฟ
นี่ด็อกเตอร์ยังไม่คิดถึงขนาดนี้นะ
เนี่ยจะทำแบบนี้ครับ ครับพอผมมาเสียบแล้วพอเสียบเสร็จก็รอว่ามันโตขึ้นมาพอติดลูกก็เอาต้นนี้ออก
อืม
เอาต้นนี้ออกแล้วก็เสียบต้นนี้ใหม่ คือคิดง่ายๆว่าพี่เลี้ยงน้อง อันนี้เขาเป็นพี่เขาก็หาเงินเลี้ยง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 พอน้องได้ เลี้ยงก็ได้เขาก็ ร้องเพลงลาเลย ลาจำลาอะไรเขาเรื่องของเขาแล้วทีนี้ ปล่อยเขา ตามนั้น เนี่ย
ลาจำลาไป
ไม่
ครับ
ดอกฟ้าคนจน
ธรรมดา
อันนี้ของ ไอ้โรบัสต้า
อืมนี่คือ
อันนั้นอาราก้า
ที่เราเพาะจากเมล็ดเพาะเมล็ดไว้
ครับเพราะ
อืม
ว่าผมไปกินกาแฟแล้วผมไปเสียรู้
คือต้นพันธุ์
โอ
เขา
้
ต้นพันธุ์กาแฟ
กาแฟโรบัสต้า
กาแฟบีเกียแพงกาแฟ
ผมคิดว่าแก้วละ 50 บาทอย่างแพงเต็มที่ผมไปโดนไป120ผมก็เลยโมโห ไปจุดแดกหาแม่ง
อ่า
ครับมันเก็บแม่
<laughs> อันนี้เริ่มปลูกยังเลยอันนี้เพิ่งจะเริ่ม
อันนี้เพาะ
พออยู่
นี่ทำหลุมแล้ว ผมทำหลุมแต่งหลุมไม่หมดแล้วรอลงหลุมอย่างเดียวแต่ไม่เผา
อืม อันนี้เพิ่งจะเริ่มทำครั้งแรกใช่ไหมครับกาแฟนี่ก็เริ่มทำครั้งแรก
ครับตั้งแต่ไปโดนเสียรู้อะครับ
เขาหลอกมา ครับ
คงไม่ปลูกอะครับ ผมโมโห
ทำไมมันแพงขนาดนี้กาแฟเนี่ยเขาปลูกกินเองเลย
โอ้โหไปจ่ายตังค์ผมว่าแหมเดี๋ยวโชคดีมีตังค์200จากไป100 เดียว แหมบอกว่าโอ้โหแม่งโชคดีแล้วเนี่ยก็เลย แหมมันขายกูป่านนี้กูเอามั่งกูไม่เอาถึง150เพราะกูเอาแค่50 บาทพอ ก็เลยซื้อพันธุ์มันมาเนี่ย ในหลุมเนี่ยนี่ปากไม้ทำหลุมมัน ไอ้
อ๋อครับผม
ครับจะปลูก
อันนี้จะแล้วกาแฟจะใช้หลักการเดิมไหมใส่ไหอะไรเหมือนเดิมไหม
ไม่ใส่มีน้ำแล้ว
อ๋อมีน้ำแล้วอ๋อตอนที่แรกยังไม่มีน้ำก็เลยใช้อ๋อโอเค
ครับ ไม่มีน้ำเลยไม่มีอะไรเลยก็มาปลูกซื้อต้นไม้มา300ก็ต้องซื้อไอ้หายมา3
ตอนนี้น้ำพร้อมแล้ว
ใบละ300 ใบ
อืม
แล้วฝั่งเขาปลูกอะไรฝั่งนี้
เนี่ยก็ปลูก ให้มงเขาทำกระชายทำ ของเขา
อืม
เขามาขอทำก็เลยบอก
โอ้ให้เขาเช่าเหรอ
ครับ
ไอ้ตรงนั้นที่
ไอ้ในลานหินที่ไงลานหินเนี่ยใหญ่มากนะ
อืม
ในลานหินที่ผมจะทำศาลาว่าปีนี้ จะไปรับท่านแล้วจะ
อืม
ให้ท่านมาแม่แผ่เมตตาให้หน่อยว่าจะเอาขึ้นศาลาแล้ว
อืม
ศาลานี้ต้องให้ท่านมาเป็นประธานยกเสา ผมต้องไปรับให้ได้
เดี๋ยว
อ๋อเป็นศาลาลานหิน
เนี่ยแต่นี่ก็เสียบอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันออกลูกนะแล้วผมก็จะหั่นเขา ไปเลยเนี่ย มันมีอาราบิก้ากับโรบัสต้า
เดี๋ยว
แต่วิวจริงๆพระอาจารย์ครับวิวจริงๆอยู่ข้างล่างนะครับวิวที่สวยมากนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นผมทำหลังคาไว้นะครับ คือผมวางแผนก็คือตรงหลังคาแล้วก็ร่องน้ำนะผมจะทำเอาหินที่ว่าเนี่ยหินที่ผมเอาแมคโครดึงลงมาข้างล่างนะครับ จะขนไปทำกำแพง
ก้อนใหญ่ๆใหญ่
ทำถนนส่วนตัวเข้ามาที่ตรงนี้เขา แล้วก็ทำเป็นเขื่อนเล็กๆอ่ะ
ๆอืม
แล้วก็ทำเป็นบ้านพักทำเป็นผมแค้นใจตรงกาแฟแหละผมจะทำกาแฟขายวันหนึ่งผมว่าอธิษฐานเลยว่าขาย5 แก้วจบเลยผมเลิกเลย ผมจะลงโปรโมทวันนี้5 แก้ว
เออ
แก้วละ50 บาท
แล้วก็ เอ้ย 150ครับแล้วก็เลิก
150 จาก120มา 150
แต่มันหัวไม่ทันหัวไม่ทันพ่อค้าหรอก
ครับ ครับผมจะบอกเลยถ้าใครมาบอกโอ้ไม่ได้แล้วนอกนั้นเหลือแก้วละ200อะไรเงี้ยถ้าซื้อก็ซื้อไม่ซื้อแก้วละ150หมดแล้วครับ
เออ
เออเออ
จบ ผมก็เข้าสวนผม
เออ
เออนี่คือ
แล้วก็โม้งเขาออกผมก็จะต่อน้ำลงไปนู่นอันนั้น
อันนี้หน้าน้ำมันจะมีมาไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
มันเป็นร่องฝนหยุดก็คือหยุดครับ ก้อนหินนี่ผมออกจากไอ้ข้างบนมานะครับ
ถ้าเราจะทำเป็นพักเป็นพักก็ไม่ คุ้ม
ผมอาจจะทำเป็นเพราะเอาหินออกแล้วผมจะทำเป็นร่องเพราะหินนี่จะไปใช้ประโยชน์ตรงนู้น
อ่า เหมือนเขื่อนน้อยๆน้อยๆน้อยๆ
ครับแล้วจะทำเป็นร่องน้ำลงไป
ละขั้นละขั้นละขั้นไป มีแมคโครน้อยสักคันหนึ่ง
ก็คิดอยู่แต่ไม่น่านะ เพราะว่าไอ้ ทำเป็นสวนส้ม ทำคือวางแถวทำแนวเลยอันนี้ก็จะวางเป็นคล้ายๆแบบคนมาพักมากางตรงกลางเต็นท์แล้วก็ทำสวนส้มแต่ตรงนี้ทำทุ่งทานตะวันแข่งกับคนไอ้
สวนเกษตร
อืม
หัวทุ่ง
อืม
ผมอยากจะเจอหน้าเจ้าของคนหัวทุ่งเขาว่ามันยังไงเห็นแต่ภาพไอ้นั่นเขา
เออคือไม่เห็นคนไปชมเลย
ไม่เห็น ไม่เห็นเจ้าของสวน ใครไปเห็นเจ้าของสวนจะไปศึกษาอยู่
เอาละเอาละโอ้ยสมบูรณ์สมบูรณ์ที่สุด ตรงนี้มันทำไมไม่เกิดรูป
ทีนี้ไม่รู้เป็นยังไงพอน้อยใจอะไรก็ใหม่เลยถามก็ไม่ตอบ มันก็เลยหมดปัญญากับมัน
พันเดียวกันนะ
ก็เลยก็ตามใจก็เลยเอาอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่นั่นแหละ
แล้ว มีสิทธิ์ไหมที่จะออกปีนี้มีสิทธิ์ละ
เสร็จแล้วเลยฤดูมัน
มีแต่เดี๋ยวนี่ก็
เชียบเลยใช่ไหม
เสียนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวก็เสียบขึ้นมา
อ่า อ่าคือ
แล้ว ปีหน้าก็รอมันเลี้ยงน้อง
เอาก็คือว่าไอ้ต้นนี้นี่ทายไทำ
อันนี้กิน ครับ
มันไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทุกต้นนะ
นายอนาคตได้เลย กิ่งเนี้ย
ครับ
ถ้า
ว่า
เดี๋ยวฝนลงเนี่ยครับ
อย่างนั้นก็รู้สึกเบา
เออฝนลงเรียบร้อยนะมึงนะมึงไม่ติดมึงตายเลย
ครับ เฮ้ยอย่าไปบอกมัน
เหมือนกระท่อมครับบางต้นก็อวบโตบางต้นมัน
อาจจะตกใจ เดี๋ยวจะทำใจไม่ได้
ใช่ไหม
<laughs> ใช่มัน
มันอาจจะเป็นดินในรากอะไรเงี้ย
นะครับ
ตัวพันเดียวกัน
หรืออาจจะเป็นต้นพันธุ์มันด้วยครับเหมือนคนเราเนี่ยสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์
คราวนี้เราตัด หลังมา
นี่การเสียบนี่
เรียน
ฝีมือ ทุเรียน
เอากิ่งน้อยเนี่ยเหรอ
นี่ไง
เสียบยอด
นะ
อืม
อ๋อเราจะตัดนี่ใช่ไหม
เราจะทำ แล้วก็นี่ก็เดี๋ยวนี้ตัดให้มันให้เลี้ยงเดี๋ยวนี้
นั่นแหละ
นี่ก็ตัดแล้วก็ตัดทิ้งแล้วก็
เอาต้นโต
โอ้
แตกใหม่
เอาตอนนี้
ครับเอาตัวนี้นี่ได้แล้ว
กิ่งนี้
ภูมิเข้ามาใกล้สิลูกจะได้เห็นไม่เห็นนะ
ได้ ตัวนี้ ฝั่งนี้กิ่งอยู่ฝั่งนี้นี่นี่กิ่งพันธุ์อยู่ฝั่งนี้
โอ้เสียพันแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็ตัด คือทำอย่างนี้
เสียมา
คืออยู่กับมันเราต้องคุยกับมันให้ได้รู้เรื่อง
ใช่ใช่
ถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็
ถอดจิตก็นั่งคุยกัน
ลำบากกัน อันนี้ก็เสียบแล้วเนี่ย อันนี้ก็เสียบเรียบร้อย อันนี้เป็น
ขนาดแดดเปรี้ยงๆตรงนี้ใบมันยังใบมันสดชื่นอยู่เลยนะ
อันนี้เป็นไอ้บัค พันธุ์คือศึกษา รอบเดือนสุดท้ายมันจะสุกประมาณเดือนธันวา อันนี้ปิด
เกินไป
พันธุ์นี้จะปิดตำนานลูกนี้ลูกเบิ่มแล้ว
แต่ จะให้ติดเยอะๆผมว่า
อร่อย
เอาสายสิญจน์มามัดทุกต้นเลยนะ
โอ้ไม่ต้อง
แล้วก็ไป อยู่ตรงนู้น
คุยกันรู้เรื่องอยู่
อ๋อ
ใช้คุยเอา
อ๋อ
คุยรู้เรื่อง
ไม่ต้องโยงสายเราใช้ไวเลส
ไม่โยงสายไปนู่น
พอมาเห็นแล้วอ๋อติดแล้วก็เลยภูมิใจนะเพราะเนี่ยเป็นจะนั่นเขาแม่พันธุ์เขาอยู่ตรงนี้แม่พันธุ์อยู่ตรงนี้แม่พันธุ์เขา แม่พันธุ์ติดไม่กี่ลูกเอง แม่พันธุ์อยู่ตรงนี้
เอาไป
ได้
ต้นไหนสวย
อันนี้ก็เสียบนะ เนี่ย แต่อันนี้ฝีมือตกต่ำ
ใครทำครับ
อันนี้ฝีมือตกอันนี้โอเคแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็เริ่มตัดเดี๋ยวจะตัดแล้วพอตัดนี่ก็แตก อันนั้นไอ้นั่น ไอ้พวกนั้นเราผ่านหมดแล้วที่ต้นสูงๆใหญ่ๆ เสียบหมดแล้ว
อ๋อนี่ก็ต้องซ่อมอยู่ตลอดเหมือนกันนะ
ทำเองหมดเลยครับนี่ผมขุดผมทำเองคนเดียวเลย เป็นความปลาบปลื้มของตัวเองมากที่สุดเลย แล้วคุยก็ถ้าบอกเฮ้ยอย่านะข้างล่างมันมึงเหยียบที่อาศัยฝีมือกูนะ ที่เหยียบอยู่ทุกวันเนี่ย
เอาแล้วต้นอะไรฮะเนี่ย
อันนี้อร่อยไหมเนี่ย
เม็ดมันเอาไปคั่วใช่ไหม
ใช่เม็ดมันอร่อย
เรื่องอะไรคล้ายๆอัลมอนด์
อันนี้น้ำใส่หน่อยนะ
เป็นไหมครับ
เป็นเรียกว่าลูกอะไรต้นอะไรสุภโชคภาษาไทยนะแต่ภาษาต่างด้าวไม่รู้เรื่อง
โอ้ไหลลงไปข้างล่าง
ถ้ามันล้นบ่อ
ชาวบ้านเขาจะใช้
ลงไป อันนี้ปล่อยลงไปให้เขานี่นะ
เอาชาวบ้านใช้เหรอ
ไม่ได้เปิดก็บอกว่าจะมาก็ควรที่จะร่มน้ำมันก็เลย ตะวันให้